หน้ายี่สิบสาม คุณไม่ได้ยินเขาทางโทรศัพท์ ฟิลิปกล่าว เขาจำได้ ฉันไม่รู้ว่าอะไรพอจะรู้ว่ามีคนทำงานเขาอยู่ มีบางอย่างกระทืบอยู่ใต้เท้าข้างหนึ่งของพวกเขา เมื่อพิจารณาถึงสิ่งของต่างๆที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นอาจเป็นอะไรก็ได้ เขาเป็นคนฉลาดคุณแค่หวาดระแวง ลมหายใจของไลล่าร้อนที่คอของฉัน ฝีเท้าบนบันไดบอกฉันว่าพวกเขากำลังตามหาฉันบนนั้น เราสนิทกันมากจนเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่แตะต้องเธอ และนั่นทำให้ฉันจำได้ว่าเธอต้องสัมผัสฉันเพื่อให้ฉันฝัน คืนนั้นที่วอลลิงฟอร์ดคุณอยู่ในห้องกับฉันไหม ฉันกระซิบ พวกเขาต้องการให้ฉันไปหาคุณ เธอกล่าว เพื่อให้คุณเดินละเมอออกไปหาพวกเขา ฉันทำให้คนจำนวนมากเดินละเมออยู่ในมือของพวกเขา ฉันนึกภาพร่างสีขาวบนบันไดสุนัขของนายห้องโถงเริ่มเห่าก่อนที่เธอจะฝันถึงสุนัขด้วย คุณจูบฉันทำไม ฉันถามเธอโดยลดเสียงลง เพื่อปิดปากคุณ เธอกล่าว ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น เราเงียบไปครู่หนึ่งเหนือพวกเราฉันได้ยินเสียงพี่น้องของฉันเดินข้ามกระดานที่มีเสียงดังเอียด ฉันสงสัยว่าพวกเขาอยู่ในห้องนอนเก่าหรือเปล่า ฉันสงสัยว่าพวกเขาอยู่ในห้องนอนของฉันหรือเปล่า ตรวจดูสิ่งต่างๆของฉันเหมือนกับที่ฉันเดินผ่านบารอน ขอบคุณ ฉันพูดในที่สุดอย่างเหน็บแนมหัวใจของฉันเต้นแรงเหมือนเสียงสั่น คุณจำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ฉันคิดส่วนนั้นออกแล้ว บารอนบอกฉันว่าคุณหัวเราะเมื่อเขาบอกว่าฉันอยู่ในกรง แต่คุณไม่ได้หัวเราะใช่ไหม แน่นอนฉันไม่ได้ทำ ฉันพูด ไม่มีใครบอกฉันว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ เธอหัวเราะสั้นๆและกลั้วคออย่างประหลาด คุณคิดว่าฉันตายได้ยังไง ฉันนึกถึงกรงและเธออยู่ที่นั่นตลอดสามปีที่ผ่านมา มันจะทำให้ใครๆกลายเป็นบ้าได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าเธอดูบ้ากว่าใครๆฉันเช่น ฉันแทงคุณ เสียงของฉันสะดุดกับคำพูดแม้ว่าฉันจะรู้ว่าความทรงจำนั้นไม่เป็นความจริงก็ตาม เธอเงียบสิ่งเดียวที่ฉันได้ยินคือเสียงทุบหัวใจของตัวเอง ฉันจำได้ ฉันพูด เลือด ลื่นล้มเป็นเลือด และรู้สึกยินดีเหมือนฉันได้จากไปแล้ว มองลงไปที่ร่างกายของคุณและรู้สึกแบบเดียวกับที่ฉันทำ ความทรงจำยังคงดูเหมือนจริงมาก เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถสร้างขึ้นได้ เพราะมันแย่มากแล้ว ฉันเป็นยังไงล่ะ มันแย่กว่าการไม่รู้สึกอะไรเลย เหมือนคุณมันโรคจิตมันแย่กว่ามากที่คิดว่าคุณสนุกกับมัน ฉันดีใจที่เราอยู่ในความมืดเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจินตนาการว่าพูดเรื่องทั้งหมดนี้ต่อหน้าเธอ พวกเขาควรจะฆ่าฉัน ไลล่ากล่าว บารอนและฉันอยู่ในบ้านปู่ของคุณในห้องใต้ดิน และเขาก็คว้าแขนของฉันไว้ตอนแรกฉันคิดว่าเขาล้อเล่นว่าเขาอยากต่อสู้กัน จนกระทั่งคุณกับฟิลิปเดินเข้ามา ฟิลิปกำลังพูดอะไรกับคุณและคุณก็เอาแต่ส่ายหัว อยากจะบอกว่ามันไม่จริงมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่แน่นอนว่าผมไม่รู้จริงๆฉันคอยขอให้บารอนปล่อยให้ฉันลุกขึ้นแต่เขาก็ไม่มองมาที่ฉันด้วยซ้ำฟิลิปหยิบมีดออกมาและทันใดนั้นดูเหมือนคุณจะเปลี่ยนใจคุณเดินมาหาฉันแล้วมองลงไป แต่ดูเหมือนคุณไม่ได้มองฉันจริงๆเหมือนคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใครบารอนเริ่มลุกขึ้นและฉันก็โล่งใจจนกระทั่งคุณเอาข้อมือของฉันไปกดลงบนพรมขนปุยคุณกดดันพวกเขาให้หนักกว่าที่เขาทำฉันกลืนน้ำลายอย่างหนักและหลับตากลัวว่าเธอจะพูดอะไรต่อไป ขั้นบันไดทำให้เธอเงยขึ้น บอกฉันสิฉันกระซิบเสียงของฉันดังกว่าที่ฉันวางแผนไว้อาจไม่ดังพอที่จะเรียกความสนใจได้ที่เหลือเล่ามา ขีด เธอเอามือเปล่ามาแนบปากฉันหุบปากเธอกระซิบแต่ฟังดูดูร้าย หากฉันดิ้นรนฉันจะส่งเสียงดังจริงๆฉันไม่อยากให้คุณบอกแอนตันฟิลิปกล่าวเขาฟังดูใกล้เข้ามาและร่างกายของไลล่าก็สั่นสะเทือนฉันพยายามเลื่อนมือของฉันไปที่ต้นแขนของเธอเพื่อทำให้เธออ่อนโยนแต่นั่นดูเหมือนจะทำให้เธอสั่นมากขึ้นเท่านั้น บอกเขาว่าอะไรบารอนถามคุณคิดว่าแคสเซลจะสะเก็ดเหรอ คุณอยากให้เรื่องทั้งหมดนี้แตกสลายไหม ฉันไม่ต้องการให้มันระเบิดใส่หน้าเราและการแสดงของแอนตันไม่มั่นคงมากขึ้น เราสามารถดูแลแอนตันได้เมื่อเรื่องนี้จบลงแคสเซลสบายดีคุณเลี้ยงลูกเขามากเกินไป ฉันแค่คิดว่ามันมีความเสี่ยงมันเป็นแผนที่มีความเสี่ยงและแคสเซลต้องร่วมมือด้วยฉันคิดว่าคุณลืมทำให้เขาลืม คุณรู้ไหมว่าฉันคิดอย่างไร บารอนกล่าวฉันคิดว่าภรรยาเลวของคุณนั่นคือปัญหาฉันบอกให้คุณตัดเธอออก หุบปากฉันได้ยินเสียงคำรามภายใต้ท่าทางสงบของฟิลิป ก็ได้แต่เขาแขวนอยู่รอบๆเธอเมื่อคืนนี้หลังอาหารเย็นเห็นได้ชัดว่าเธอคิดมากพอที่จะจากไป แต่แคสเซล แคสเซลไม่มีอะไรเธอเล่าสิ่งที่เธอสงสัยให้เขาฟังและเขาก็ตกปลาเล็กน้อยเพื่อดูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ดูว่าคุณจะตอบสนองอย่างไรเขายังไม่รู้อะไรเลยเว้นแต่คุณจะสติแตกเรียบง่ายปิดคดีแล้วตอนนี้ไปกันเถอะ แล้วลีลาล่ะ เราจะพบเธอเขากล่าวเธอเป็นแมวเธอจะทำอะไรได้บ้าง ฉันได้ยินเสียงกระแทกประตูหน้าเรารอประมาณสิบนาทีแล้วจึงเลื่อนไปใต้เสาเพื่อเปิดประตูตู้เสื้อผ้าฉันมองไปรอบๆห้องมันพังแต่ไม่มากไปกว่าเดิม ไลล่าก้าวออกไปข้างหลังฉันและเมื่อฉันมองกลับไปที่เธอปากของเธอก็โค้งงงออยู่ที่มุมหนึ่งเธอหันไปทางห้องน้ำฉันจับข้อมือเธอทำไมคุณถึงทำเช่นนี้ บอกฉันคุณหนีจากบารอนได้ยังไงทำไมคุณถึงล่อฉันขึ้นไปบนหลังคาของสมายฮอลล์ด้วยความฝันอันบ้าคลั่งนั้น ฉันอยากจะฆ่าคุณเธอพูดพร้อมกับรอยยิ้มเล็กน้อยที่กว้างขึ้น ฉันทิ้งข้อมือของเธอเหมือนกำลังไม่ฉันคุณอะไร ฉันทำไม่ได้ เธอกล่าว ฉันเกลียดคุณมากกว่าเกลียดพวกเขา แต่ฉันก็ยังทำไม่ได้นั่นเป็นอะไรบางอย่างใช่ไหม ฉันรู้สึกเหมือนเธอทำให้อากาศออกจากปอดของฉัน ไม่ ฉันพูด มันไม่มีอะไร น้อยกว่าไม่มีอะไรเลย ประตูห้องครัวเปิดออกด้วยเสียงเอียด ไลล่ากดตัวเองเข้ากับกำแพงพลางมองแวบหนึ่งเพื่อเตือนฉันไม่มีเวลารีบไปเก็บตู้เสื้อผ้า ฉันจึงก้าวเข้าไปในครัวเพื่อหยิบของที่กำลังมา เพื่อให้ไลล่าได้ซ่อนตัวสักครู่ ฟิลิปยิ้มจากทางเข้าประตู ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ฉันเพิ่งเดินเข้าไป ฉันพูดแม้ว่าเขาจะรู้ว่าฉันกำลังโกหกก็ตาม เขาก้าวเข้ามาหาฉันและฉันก็ก้าวถอยหลัง ฉันสงสัยว่าเขาจะพยายามฆ่าฉันหรือไม่ ฉันยกมือขึ้นโดยที่ยังเปลือยอยู่ ดูเหมือนเขาจะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำ ฉันต้องการให้คุณบอกเธอ ฟิลิปพูดและสักพักฉันก็ไม่รู้ว่าเขากำลังพูดถึงใคร บอกมอร่าว่าฉันอ่อนแอบอกเธอว่าฉันขอโทษบอกเธอว่าฉันไม่รู้จะหยุดยังไง ฉันบอกคุณแล้วว่าฉันไม่รู้ว่ามอร่าอยู่ที่ไหน ก็ดี เขาพูดเสียงแข็ง เจอกันคืนวันพุธ และแคสเซลบางทีคุณอาจโกรธหรือมีคำถาม แต่สุดท้ายแล้วมันก็คุ้มค่าเชื่อใจเราอีกสักหน่อยแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ขีด เขาเดินออกไปและลงเนินไปยังรถว่างของบารอน ไลล่าเดินเข้าไปในห้องแล้ววางมือบนไหล่ของฉัน ฉันยักไหล่มันออก เราต้องออกไปจากที่นี่ เธอกล่าว คุณต้องพักผ่อน ฉันหันไปเห็นด้วยแต่เธอก็ดึงถุงมือและเสื้อโค้ทออกจากตู้เสื้อผ้าแล้ว บทที่สิบสี่ พระอาทิตย์ยามบ่ายสายสายแสงลอดผ่านหน้าต่างและฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับมีผมหยิกสีบลอนด์และผิวหนังที่อบอุ่น ตอนแรกฉันรู้สึกสับสนมากจนไม่เข้าใจว่าใครจะอยู่ข้างๆฉันและทำไมเธอถึงไม่มีเสื้อผ้าหลายตัว แซมกำลังปิดประตูห้อง เฮ้เพื่อน เขาพูดด้วยเสียงกระซิบ ไลล่าทำท่าทางบ่นเล็กๆน้อยๆแล้วกลิ้งตัวไปกับผนังร่างของเธอเลื่อนเข้าหาฉันเสื้อของเธอรื้อขึ้นเธอบดหมอนไว้เหนือหัวของเธอ ฉันจำได้ว่าเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อสามช่วงตึกจากบ้านของฉัน เรียกรถแท็กซี่จากนั้นนั่งบนทางเท้าเพื่อรอไลล่าพิงฉัน ฉันคิดว่าหอพักของฉันคงจะว่างสักสองสามชั่วโมง ไม่มีสถานที่อื่นที่ฉันคิดจะไป ไม่ต้องกังวล แซมพูด ฉันไม่เห็นวาเลริโอเลย แต่ครั้งต่อไปก็เอาถุงเท้าปิดประตู ถุงเท้า พี่ชายของฉันบอกว่านั่นเป็นสัญญาณสากลในการหาบางอย่าง วิธีที่ดีในการเตือนเพื่อนร่วมห้องของคุณเพื่อที่เขาจะได้วางแผนอื่นในตอนเย็นได้ แทนที่จะปล่อยให้เพื่อนร่วมห้องเดินเข้ามาหาคุณ เออใช่ ฉันพูดพร้อมกับหาว ขอโทษ ถุงเท้าฉันจะจำได้ เธอเป็นใคร เขากระซิบชี้ให้เธอเห็นด้วยคางของเขา เธอเรียนที่นี่ด้วยเหรอ เขาลดเสียงลงอีก แล้วคุณบ้าหรือเปล่า ไลล่าพลิกตัวอีกครั้งและยิ้มอย่างง่วงนอนให้แซม ชุดนี้น่ารักจัง เธอพูดด้วยน้ำเสียงหยาบแบบใหม่ของเธอ แซมหน้าแดง ฉันชื่อไลล่าและใช่เขามันบ้า แต่คุณต้องสังเกตมาก่อนแล้วเขากลับมาบ้าไปแล้วตอนที่ฉันรู้จักเขา และเห็นได้ชัดว่าเขาบ้ามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป นิ้วที่สวมถุงมือของเธอลูบผมของฉัน ฉันทำหน้าบูดบึ้ง เธอเป็นเพื่อนเก่าเป็นเพื่อนในครอบครัว ทุกคนกลับมาแล้ว แซมพูดพร้อมกับเลิกคิ้ว คุณและเพื่อนของคุณออกไปดีกว่า ไลล่าดันศอกตัวเองขึ้น คุณรู้สึกดีขึ้นหรือยัง ดูเหมือนจะไม่รบกวนเธอที่ต้องสวมชุดครึ่งตัวโดยเอาขาข้างหนึ่งกดทับฉัน บางทีเธออาจจะเคยชินกับการเปลือยกายตอนที่เธอยังเป็นแมว แต่ฉันก็ไม่ชินกับมันเลย ใช่ ฉันพูด ซี่โครงของฉันเจ็บแต่ความเจ็บปวดนั้นทื่อลง เธอหาวและเหยียดแขนขึ้นโน้มตัวไปข้างหนึ่งและทำให้กระดูกสันหลังของเธอร้าวอย่างได้ยิน รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกลับหัวกลับหาง ไม่มีกฎอีกต่อไป เฮ้ ฉันพูดกับแซม เพราะถ้าโลกนี้มันบ้าไปแล้ว ฉันเดาว่าฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันต้องการได้ คาดเดาอะไร ฉันเป็นคนงาน เขาจ้องมองมาที่ฉันอ้าปากค้างไลลากระตุกเท้าของเธอ คุณไม่สามารถบอกเขาได้ เธอกล่าว ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ฉันถามแล้วหันไปหาเขา ฉันไม่มีความคิดใดๆ จนกระทั่งเมื่อวานนี้แปลกประหลาดใช่ไหม แบบไหน เขาสามารถส่งเสียงออกมาได้ ถ้าคุณบอกเขาแบบนั้น ไลล่าพูด ฉันจะฆ่าคุณแต่ก่อนอื่นฉันจะฆ่าเขาก่อน ลองพิจารณาคำถามที่ถูกถอนกลับ แซมพูดพร้อมยื่นมือออกเพื่อถวายสันติ เสื้อผ้าของฉันบางส่วนยังอยู่ในลิ้นชักและในตู้เสื้อผ้า ฉันคว้าสิ่งที่ต้องการ จากนั้นไปห้องสมุดเพื่อกู้เงินจากธุรกิจของฉัน เราเดินลงไปที่ร้านค้าหัวมุมซึ่งนักเรียนวอลลิงฟอร์ดทุกคนไปซื้อหมากฝรั่งตามร้านไลล่าหยิบขวดแชมพูสบู่กาแฟแก้วใหญ่และช็อกโกแลตสามแท่งออกมาฉันจ่ายเงิน คุณกาโซนัสเจ้าของร้านยิ้มให้ฉัน เขาเป็นเด็กดี เขาบอกกับไลล่า สุภาพ ไม่มีการขโมยไม่เหมือนเด็กคนอื่นๆที่มาที่นี่ค้างเรื่องนี้เลย นั่นทำให้ฉันหัวเราะ ฉันพิงผนังด้านนอก อยากโทรหาแม่ไหม ไลล่าส่ายหัว ด้วยการซุบซิบทั้งหมดลงในคานี่เหรอ ไม่มีทาง ฉันไม่ต้องการให้ใครนอกจากพ่อรู้ว่าฉันกลับมาแล้ว ฉันพยักหน้าช้าๆ งั้นเราก็โทรหาเขาแล้วกัน ขีด ฉันต้องอาบน้ำก่อน ไลล่าพูดพร้อมกับพันที่จับพลาสติกของถุงไว้รอบข้อมือของเธอ เธอพับกางเกงสแล็กของฉันขึ้นมาแล้วดูไร้บ้านในชุดนั้น เสื้อเชิ้ตหลวมๆและรองเท้าบูทผูกเชือกที่เธอพบด้านหลังตู้เสื้อผ้าของฉัน ฉันโทรหาบริษัทแท็กซี่เดียวกับที่ให้เราขึ้นลิฟต์มาที่นี่ เราไม่มีสถานที่ให้ทำความสะอาด ฉันพูด ห้องพักในโรงแรม เธอบอกฉัน มีโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เรายืนอยู่มากนัก เป็นสถานที่ธรรมดาธรรมดาที่ดีที่ผู้ปกครองพักอยู่บางครั้ง แต่ก็ใช้ไม่ได้ผล เชื่อฉันเถอะ พวกเขาจะไม่ยอมให้เราสองคนได้ห้องหรอก เด็กๆพยายามมาตลอด เธอยักไหล่ ฉันวางสายกับ dispatcher ก็ดี ฉันพูดฉันกำลังคิดว่าเมื่อทำความสะอาดห้องแล้วประตูก็จะเปิดออก เราไม่สามารถหาห้องได้ แต่เราอาจขโมยห้องไปอาบน้ำได้ถ้าโชคดี ขณะที่เราเริ่มข้ามลานจอดรถฉันเห็นออเดรกับเพื่อนของเธอสองคน สเตซี่และเจนนา สเตซี่ยื่นนิ้วให้ฉันเจนนาสะกิดออเดรด้วยศอกของเธอ ฉันรู้ว่าฉันควรเบือนหน้าหนี แต่ฉันไม่ทำออเดรเงยหน้าขึ้นดวงตาของเธอมีเงา คุณรู้จักเธอไหม ไลลาถาม ใช่ ฉันพูดแล้วหันไปทางโรงแรมในที่สุด เธอสวยนะ ไลลาพูด ใช่ ฉันพูดอีกครั้งและเอามือล้วงกระเป๋าโดยมีนิ้วที่สวมถุงมือลึกลงไปที่รอยพับ ไลลายังคงมองย้อนกลับไป ฉันพนันได้เลยว่าเธออาบน้ำแล้ว นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แม่บอกฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับการหลอกลวง สิ่งแรกที่คุณต้องได้รับคือความมั่นใจของคะแนน แต่จะน่าเชื่อมากกว่าเสมอเมื่อมีคนอื่นที่ไม่ใช่คุณแนะนำคะแนนให้ถึงเป้าหมาย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแผนความเชื่อมั่นส่วนใหญ่จึงต้องการพันธมิตร แคสเซลบอกฉันทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ ไลล่าบอกออเดรรอยยิ้มของเธอเปลี่ยนจากคนเร่ร่อนไร้บ้านเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดา แม้จะมีผมหงอกก็ตาม ออเดรมองจากฉันไปที่ไลล่าแล้วกลับมาหาฉัน ราวกับว่าเธอกำลังพยายามตัดสินใจว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของเกมบางเกมหรือไม่ เขาพูดอะไร เจนน่าถามพร้อมจิบไดเอทโค้กอยู่นาน ลูกพี่ลูกน้องของฉันเพิ่งกลับมาจากอินเดีย ฉันพูดและพยักหน้าไปทางไลล่า พ่อแม่ของเธออาศัยอยู่ในอาสมแห่งหนึ่ง ฉันกำลังเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับวอลลิงฟอร์ด มือของออเดรจับไปที่สะโพกของเธอ เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณเหรอ?